ที่ประหยัดที่สุดดีสุดบรรทุกคุ้มสุดก็คือเจ้า Isuzu frr สองร้อยสิบ แรงม้า ซึ่งมี เครื่องยนต์อยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ซีซี สองร้อยสิบ แรงม้า ที่ สองพันหกร้อย รอบครับ แล้วคันนี้ที่เห็นอยู่เป็นลักษณะของการต่อตู้เย็นนะครับ ช่วงความยาวในการต่อตู้เย็นนะครับ ก็จะมีความยาวอยู่ที่ ห้าจุดหก เมตรนะครับ
ตั้งเครื่องทำความเย็นสามารถทำอุณหภูมิสูงสุดได้ลบยี่สิบห้าองศาครับ
ครับก็เรามาดูภายในกันเลยครับ นะครับ ตู้เย็นคันนี้นะครับ จะเป็นตู้เก็บรักษาความเย็นของเบิ้มนะครับ นี่ พื้นนะครับ เราสามารถดีไซน์ได้นะครับว่าจะเป็นพื้นลาย ตีนเป็ดหรือจะเป็นพื้นเหล็กลอนนะครับ อันนี้แล้วแต่ลักษณะของการใช้งานนะครับ ซึ่งมีคุณสมบัติค่อนข้างจะแตกต่างกันนะครับ อย่างลายตีนเป็ดก็กันลื่นนะครับ แต่ถ้าจะเป็นในเรื่องของการแช่การเก็บความเย็นของเอ่อชิ้นสด เนื้อชิ้นสด ไก่หมูนะครับ ก็จะใช้เป็นร่องนะครับ ตอนนี้ความเย็นก็จะ ระบายแล้วก็เข้าไปใน รักษาความเย็นได้ง่ายขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นผนังสแตนเลสล้วนนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะโดยรวมนะครับ ซึ่งน้ำหนักบรรทุกตัวนี้นะครับ อยู่ประมาณนะครับบรรทุกเหลือแล้วประมาณ แปดจุดห้า ตันครับ หักน้ำหนักตัวรถแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านข้างซ้ายนะครับ ของตัวตู้นะครับ บอกเลยว่าตู้ตัวนี้มีความแข็งแรงทนทานนะครับ ถ้าท่านใดไม่ชอบตู้นะครับชนิดนี้ก็จะมีตู้อีกแบบหนึ่งนะครับ เรียกว่าตู้ไฟเบอร์นะครับอันนั้นก็จะเป็นน้ำหนักเบา แล้วแต่ประเภทการใช้งานของ เอ่อผู้ที่ต้องการนะครับ น้ำหนักนะครับก็จะมีผลต่อช่วงในเรื่องของการบรรทุกนะครับ ว่าจะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นน้ำหนักเพิ่มขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นภาพโดยรวมนะครับ